สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพอกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ กับพี่น้องพอดีว่าหน้าบ้านเขามืดนะครับ สังเกตได้เนี่ย คือภายในนะมันจอดรถบ่ได้แล้วนะครับ รถก็จอดข้างทาง แล้วก็จอดยาวเลยนะครับ และที่สำคัญคือรถสีดำกันหลายนะครับ เหตุให้การมองเห็นนะครับ ยากมืดนะครับ นี่คือรถสีดำนะครับ เวลารถสัญจรผ่านไปผ่านมากะ อาจจะแนมบ่เห็น อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ ทางคุณพ่อเพิ่นได้นำไฟมาติดตั้งให้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเป็นของทีมงานใดนะครับ เป็นไฟหลักนะครับ คือหลักที่ปักข้างทางนะครับ แล้วก็ไฟเต็นท์นะครับ นี่ไฟประดับนะครับ เป็นของทีมงานสมจิตนะครับ บริการไฟประดับ จากคำเขื่อนแก้วนะครับ ยโสธรนี่มาติดตั้งให้นะครับ จากบ้านหนองหาบแห ตำบลลุมพุกนะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ติดต่อใส่บริการพ่อเพิ่นได้นะครับ ผู้ใดต้องการไฟประดับนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ ห้า สอง สอง แปด สาม นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง นะครับ นี่ครับแหมเพิ่นมาติดตั้งบริการให้นะครับ เป็นหลัก เป็นไฟหลักประดับข้างทางนะครับ แล้วก็มีไฟที่ติดไอ้ส่องสว่างในเต็นท์นำนะครับ คือพอเพิ่นมาให้บริการติดมื้อนี้นะครับ คืนนี้ครับ มื้ออื่น เพราะว่างานเสร็จมื้ออื่นแล้วก็ยามมื้อเช้าวันที่สิบสี่พอเพิ่นจะจะเก็บนะครับ นี่บ่าวโทนกำลังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะใบได้ไฟโซลาร์เซลล์หลอดหนึ่งนะครับ มาติดไว้หม่องทางประตูเข้านะครับ ข้างกำแพงพอให้มันมีแสงสว่างขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ พอดีเมื่อกี้กำลังนั่งคุยกันอยู่นะครับ พอเพิ่นเข้ามาพอดีก็เลยว่า พอเพิ่นจะเอาไฟมาติดให้ป๊าดพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับคือพลังรักนะครับของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับฮักแบบไม่มีเงื่อนไขฮักแบบไม่มีข้อแม้นะครับ นี่ครับ เบิ่งคลิปตลอดพ่อผมว่าเบิ่งคลิปตลอดนะครับ นี่มามานี่นี่กะถามทางมาตลอดคือกันเลย <laughs> บ้านน้องอิงไปทางไหนเนาะบ้านน้องอิงไปทางไหนครับจังซี่นะครับ นี่ครับ สุดยอดครับสุดยอดใน น้ำใจนะครับสุดยอดในความฮักความแพงนะครับ นี่ และที่สำคัญนะพอเพิ่นมาผู้เดียวนะครับ มาคนเดียวทำงานคนเดียวติดตั้งคนเดียวนะครับ นี่ตอนนี้คือขั้นตอนแรกพอเพิ่นก็เดินสายไฟนะครับ เดินสายไฟไว้นะครับแล้วก็เอาหลัก เอาไฟมาติดตั้งนะครับมาตอกหลักนะครับก่อนที่จะ ไอ้ต่อไฟเนาะต่อไฟเฮาก็มีปลั๊กไฟ จากสุ่ม สายมันจะพอบอนะครับถ้าบ่พอก็ ต่อจากปลั๊กใหญ่เลยนะครับ จากบ้านหลังใหญ่ก็มีนะครับไฟ อ่าเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นจัดการนะครับ จาก เสาก็ได้นะครับมีหม้อแปลงอยู่ นี่ครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนผ่านไปผ่านมานะครับ เวลา สัญจรผ่านบริเวณนี้นะครับเฮาสิได้มีแสงสว่าง แนมเห็น เกิดความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ตอนนี้การประมูลตุ๊กตาก็ยังประมูลอยู่นะครับใคร อยากร่วมทำบุญนะครับกับกองทุน เพื่อการศึกษาวัดหนองคูนะครับ สงเคราะห์ ไอ้ศูนย์การศึกษาสงเคราะห์เด็กพิเศษนะครับจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ กะเขาไปร่วมประมูลในทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ ตุ๊กตาทุกตัวเป็นของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเซ็นให้นำนะครับเซ็นตุ๊กตาให้พร้อม การจัดส่งอาจจะเป็นการจัดส่งหลังงานวันเกิดนะครับ การจัดส่งหลังงานวันเกิดนะครับพี่น้องเสือคือกันครับผู้ใดทักมาจองเสือซื้อเสือในช่วงนี้ก็จะเป็นการจัดส่งหลังงานวันเกิดนะครับ ส่งหลังงานวันเกิดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ให้น้องได้ เตรียมงานวันเกิดนะครับพี่น้องน้องจะบ่ทันได้เซ็นให้นะครับบ่มีเวลาเซ็นให้ เดี๋ยวหลังงานวันเกิดจะให้น้องมาเซ็นให้นะครับก่อนส่งเนาะ
ถ้าถึงหน้าไม่ถึงแล้วก็ถึงจะรู้มันอยู่ครับถึงจะรู้นะ
อ่ะ เราติดตามครับพี่น้องว่าหลังจากที่ติดตั้งไฟแล้วจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ขอบคุณพ่อเพิ่นนะครับสำหรับ ไฟประดับนะครับ สมบัติไฟประดับนะครับ สมจิตไฟประดับนะครับ สมจิตไฟประดับนะครับ นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สมจิตไฟประดับนะครับ จาก คำเขื่อนแก้วนะครับยโสธร อ่าเบอร์โทรตามนี้เลยครับ ผู้ใดสนับสนุนพ่อเพิ่นนะครับ จะติดต่อพ่อเพิ่นได้เลยนะครับ อยู่ไกลอยู่ใกล้ราคาย่อมเยานะครับ นี่เป็นไดล่ะ หักบอบาทนี่ สุดยอดครับ สวยงามครับ
อีกทีหนึง
สวยงามครับสวยงาม
เอาทิ้งไว้นี่ก่อน
ครับ
ไว้เสาไฟอีกทีนึง
นี่ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สมีสกอนเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ